สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวกับดิฉัน เด็กหญิงสุชิยาชีวายน โครงการเด็กอาสาสร้างสื่อค่ะ ขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดความเรียงหัวข้อ อาเซียนในจินตนาการ สิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อม เพื่อสุขภาวะและชีวิตที่มั่นคงปลอดภัยอย่างยั่งยืน ชิงเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตร และโอกาสในการนำเสนอผลงานในที่ประชุม The Seven Regional ASEAN University Network Human Rights Education Meeting ขอบเขตเนื้อหาในการเขียน หนึ่ง เขียนความเรียงถึงความเชื่อมโยงระหว่างสิทธิมนุษยชน สุขภาพ และสิ่งแวดล้อมในบริบทอาเซียนที่อยากให้เกิดขึ้น โดยคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของปุถุชน สิทธิที่จะมีชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพ มีระบบสาธารณสุขที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อเป็นหลักประกันให้ประชาชนในอาเซียนสามารถอยู่รอด และสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างยั่งยืน สอง เขียนเรียงความเป็นภาษาไทย ความยาวความเรียงอยู่ระหว่าง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน คำ สาม ต้องเขียนเรียงความด้วยตนเอง โดยไม่คัดลอกหรือดัดแปลงมาจากผู้อื่น เกณฑ์การพิจารณาคุณภาพของบทความ หนึ่ง มีเอกภาพ คือความเป็นอันหนึ่งเดียวกัน หมายความว่าไม่ให้เขียนนอกเรื่องเด็ดขาด สอง สัมพันธภาพ คือความสัมพันธ์กัน หมายถึงข้อความแต่ละข้อความหรือแต่ละย่อหน้า จะต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่อง สาม สารัตภาพ คือการเน้นสาระสำคัญของย่อหน้าแต่ละย่อหน้า และของเรื่องทั้งหมด โดยใช้ประโยคสั้นๆ สรุปกินความทั้งหมด กำหนดการส่งผลงานและประกาศผล หนึ่ง ส่งผลงานเพื่อเข้าร่วมประกวดได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ประกาศผลผู้ได้รับรางวัลในวันที่ สิบหก ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางอีเมล สาม นำเสนอผลงานพร้อมรับรางวัลและเกียรติบัตรในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานที่แจ้งให้ทราบภายหลัง รางวัลการประกวด หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ จำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สอง รางวัลรองชนะเลิศ อันดับหนึ่ง จำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลละ แปดพัน บาท สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลละ หกพัน บาท สี่ รางวัลชมเชย จำนวน สอง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้าทีวีได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ